สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็จะพามาชมบรรยากาศการ Take off ของพารามอเตอร์ครับผม ในงานไหว้ครูร่มบินกาฬสินธุ์กันครับ บรรยากาศในวันนี้นะฮะก็รู้สึกว่าลมค่อนข้างแรงนะครับ อากาศร้อนมากๆ จะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเชิญรับชม มาชมคนแรกเลยครับ อ๋อเนี่ยเลยครับ The Giant ครับผม ขึ้นบินเป็นลำแรกครับ ตั้งร่มขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นไปได้แบบสบายๆเลยครับ ซึ่งพี่ยักษ์ก็ใช้เครื่องทอ202 นะครับ พร้อมกับร่มดูเด็กฮารอน3มาชมคนถัดมาฮะ ก็คือน้องอาร์ตของเรานี่เองครับ ซึ่งน้องอาร์ตนะครับก็ใช้เครื่องทอนะฮะทอ200 HF พร้อมด้วยร่ม ITV Piper ครับ ก็ขึ้นบินไปได้แบบสบายๆนะฮะ ส่วนคนถัดมานะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนครับผม พี่กุ๊กของเรานี่เองฮะกุ๊กสุรินทร์สุดยอดนักบินเมืองช้างครับ ซึ่งก็ใช้เครื่อง VR 150 ครับ พร้อมกับร่มโอโซนเนาะโรสเตอร์3นะครับ ส่วนคนนี้ฮะก็คือโอหนองคายครับผม ซึ่งก็ใช้เครื่องโพลินี่ทอ202 ครับ แล้วก็ร่มดูเด็กฮาร์ทอน3ส่วนนี้นะฮะลมค่อนข้างแรงร่มที่เป็นสาย cross country ครับก็จะได้เปรียบหน่อย ส่วนคนนี้ฮะก็คือสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่ครับผม ซึ่งวันนี้ก็ใช้เครื่อง Polini Thor 200 HF นะครับ พร้อมกับร่มดูเด็กฮารอน XX ก็ตามสไตล์ครับ ขึ้นบินมาแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาสักหน่อย โอเคครับ ก็ขึ้นไปได้แบบสบายๆครับ ส่วนรอบนี้นะฮะพี่ยักษ์ของเราคนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือ Take off รอบที่ 2 ครับ เหมือนเดิมครับพี่ยักษ์ก็เครื่องทอ202 พร้อมด้วยร่มฮาร์ดอน3ก็ถือว่าขึ้นบินไปได้แบบสบายๆครับ ส่วนคนนี้ฮะก็คือ The Iron Man ครับผม พี่สุรพลของเรานี่เอง ก็ใช้เครื่อง VR 150 ครับ พร้อมกับร่ม Luna 2ส่วนคนนี้ฮะน้องเปาของเราครับ ก็คือมาจากยะลากันเลยทีเดียว ใช้เครื่อง 202 พร้อมด้วยร่มดูเด็กว้า ส่วนคนนี้ฮะเนี่ยครับผม เห็นตัวเล็กๆนะครับ แต่ใจใหญ่มากๆครับผม ก็คือพี่ใหญ่ของเราครับ ใหญ่อินซีบึงกาฬเนี่ยใช้เครื่องโพลินี่ทอ202 ครับ พร้อมกับร่มดูเด็กฮาร์ดอน3ถือเป็นนักบินใหม่ครับที่บินร่มฮาร์ดอนได้เร็วมากๆครับ ส่วนคนนี้ฮะท่านปลัดของเรานี่เองครับปลัดปอโต้งแน่หรือว่าพี่ปอโต้งครับที่เราเรียกชื่อจนคุ้นหูนะครับ พี่ปอโต้งก็ใช้เครื่อง Corsair ครับบินกับร่ม APCO F1 ซึ่งก็ขึ้นไปได้แบบสบายๆ ส่วนคนนี้ก็พี่สุรพลนะฮะหรือว่า The Iron Man ที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็มาขึ้นบินกันอีกรอบ ก็ใช้เครื่อง VR ฮะ150ครับพร้อมกับร่ม Luna 2 ก็ถือเป็นนักบินที่ฝีมือค่อนข้างดีเลยครับผม ส่วนคนนี้ฮะน่าจะเป็นนักบินมาจากศรีสะเกษครับชื่อท็อปหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะครับแต่น่าจะใช่เครื่องผมก็ไม่แน่ใจฮะแต่ร่มนี่ดูเด็กไฮรอน3อย่างแน่นอน ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะฮะร่มบินศรีสะเกษเป็นอย่างสูงครับที่มาเยี่ยมเยียนพวกเรา ส่วนร่มนี้นะฮะก็คือพี่ใหญ่อินซีบึงกาฬคนเดิมครับผม ซึ่งตอนนี้ก็หัด take off ครับหัดขึ้นหัดลงนะครับอยู่อย่างนี้ครับเพื่อให้เก่งแล้วก็ชำนาญครับ โอเคฮะลมค่อนข้างแรงครับเมื่อตั้งร่มขึ้นมาได้ก็ ไปเลยครับผม เนี่ยฮะ ตัวเบาครับบาร์เอสแต่ก็บินได้แบบชิวๆเลย ส่วนที่เห็นอยู่นู่นนะฮะก็คือ The Iron Man คนเดิมอีกแล้วครับก็หัดขึ้นหัดลงครับให้ชำนาญเช่นเดียวกัน ซึ่งฝีมือของพี่สุรพลก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับถือว่าเป็นนักบินอายุเยอะแล้วนะฮะแต่ก็ยังสามารถบินได้แบบชิวๆสบายๆครับผม โอเคฮะต่อมาคือน้องอาร์ตของเรานี่เองครับผมขึ้นรอบ2ครับ ก็คือใช้เครื่อง200นะท200 HF นะครับในส่วนของร่มก็ ITV Piper ส่วนนี้ก็คือพี่ใหญ่นะฮะอินซีบึงกาฬคนเดิมครับผมเนี่ยครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของพี่ใหญ่ก็คือเป็นนักบินใหม่ที่ขยันซ้อมทำให้ฝีมือนะฮะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ส่วนคนนี้ครับก็คือพี่กุ๊กนะฮะของเราเช่นเคยครับ สุดยอดนักบินเมืองช้างครับส่วนเรื่องของทักษะก็ไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับพี่คนนี้ ถือว่าเป็นนักบินที่ฝีมือดีเลยทีเดียว นี่เลยฮะไม่ใช่ใครที่ไหนครับมาเดี่ยวฮะคนบินเทวดาครับผมจะบินทั้งทีต้องไม่ธรรมดาครับซึ่งพี่มาเดี่ยวก็ต้องใช้เครื่องที่โคตรแรงครับร่มก็ต้องโคตรแรงเช่นเดียวกัน ก็คือเครื่อง Peroni Thor 303ครับรุ่นใหม่ล่าสุดส่วนร่มก็ดูเด็ก Snake 3ครับผม ร่มขวัญใจสาวๆนะฮะแหมขึ้นมาแล้วก็สาวๆกรี๊ดกันเลยทีเดียว ส่วนคนนี้ฮะคือน้องเปาของเรานี่เองครับผมเปายะลาศิลปินแดนระเบิดครับตอนนี้ก็ขึ้นบินรอบที่2ครับผม ก็ใช้เครื่องท202พร้อมด้วยร่มดูเด็กวาร์ป มาชมอีกครับก็คือน่าจะขึ้นรอบ3แล้วครับตอนนี้ ก็น้องเปาของเรานี่เองครับผมซึ่งก็เป็นนักบินที่ไม่ธรรมดาครับระดับนักแข่งไปแล้วครับณตอนนี้ถือว่าเป็นผลผลิตที่น่าภูมิใจมากๆครับของร่มบินกาฬสินธุ์ของเรา ส่วนนู้นนะฮะน่าจะเป็นท็อปนะฮะศรีสะเกษ นะครับร่มบินศรีสะเกษครับมาเยือนก็ขึ้น take off รอบที่2ครับผม ซึ่งการบินก็แล้วแต่เลยฮะจะบินเล่นที่สนามหรือว่าจะบินไปท่องเที่ยวก็ได้ ส่วนคนนี้ฮะน้องฟิล์มของเรานี่เองครับผมน้องฟิล์มก็ใช้เครื่องสกาย 110S นะฮะ พร้อมร่มรามา ต่อมาฮะนี่ก็คือพี่ใหญ่คนเดิมครับเนี่ยฮะดูครับ เนี่ยฮะดูครับขยันไม่ขยันครับผม วันหนึ่งนะฮะก็ขึ้นบินกันไม่ต่ำกว่า10รอบครับสำหรับพี่ใหญ่ของเรานี่เอง ซึ่งการบินนะฮะในวันนี้ก็ นักบินค่อนข้างมากันเยอะนะฮะทำให้ถ่ายทันบ้างไม่ทันบ้างก็ต้องขออภัยนักบินทุกๆท่านด้วยนะครับ ส่วนนี้ฮะก็คือปรมาจารย์ของเรานี่เองนะครับปรมาจารย์พดุงครับ วันนี้ก็ใช้เครื่องซิมโมนินี่นะฮะพร้อมกับร่มวิตามินนะฮะวิตามิน ก็ขึ้นบินไปได้แบบสบายๆครับ ส่วนคนนี้ฮะก็คือพี่ร้อยฮะพี่ร้อยนะฮะจ่าร้อยของเรานี่เองนะครับผมซึ่งก็เป็นผลผลิตของร่มบินกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ก็มาในเครื่อง3ล้อ VR 150ครับพร้อมได้ร่ม iDesign นะฮะ Rama Flex ส่วนคนนี้ฮะอันกำแพงสูงครับผมมาแล้วครับ วันนี้ใช้เครื่องทอ200 HF นะฮะพร้อมกับร่มดูเด็กฮาร์ดอน3นานๆนะฮะได้มาบินที ก็จะตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ ส่วนคนนี้ฮะผู้กองเกรียงครับผมจากร่มบินศรีสะเกษครับวันนี้ก็พาลูกศิษย์ลูกหานะฮะมาเยือนร่มบินกาฬสินธุ์ครับก็ถือว่าเป็นผู้นำร่มบินศรีสะเกษครับที่น่ารักมากๆครับผม ส่วนคนนี้ฮะก็คือพี่ตู้ซีซ่าของเรานี่เองครับพี่ตู้ซีซ่า3ล้อซิ่งสุดยอดนักบินพันฉายาครับใช้เครื่อง VR 150 พร้อมด้วยร่ม ITV Piper ฮะตอนนี้ก็เป็นเซียน3ล้อไปแล้วครับผม ส่วนคนนี้ฮะโต้งชวนชวีครับผมสุดยอดนักบินกระทะเหล็กวันนี้ก็ใช้เครื่องซิโมนินี่ครับพร้อมกับร่ม ไวตามินครับผม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเก็บตังค์ฮะซื้อเครื่องซื้อร่มของตัวเองอยู่ครับผม ส่วนนักบินท่านนี้ฮะมาไกลจากทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยเลยทีเดียวครับชะโอดนะครับพี่ชะโอดของเรานี่เอง วันนี้ก็ใช้เครื่องสุดเบาเลยฮะท็อป 80 พร้อมไม่ร่มใหม่ครับ ดูเด็กโซโลครับผมถือว่าเป็นร่มที่ บินง่ายมากๆครับ เนี่ยฮะลมแรงๆแบบนี้ก็ถือว่าเอาอยู่สบายๆ ส่วนคนนี้ก็น้องฟิล์มของเราคนเดิมครับผมเพิ่มเติมก็คือบิน flight ที่2ครับ เนี่ยฮะก็ใช้เครื่อง Sky 110S นะฮะพร้อมกับร่มรามา3ส่วนคนนี้เลยฮะก็คือน่าจะเป็นน้องนัทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับน้องนัทจากศรีสะเกษครับน่าจะใช้เครื่องทอ202พร้อมด้วยร่ม Apco F1 ก็ถือว่า สุดยอดครับ ส่วนคนนี้ก็คือผู้กองเกรียงครับผมขึ้นบินหลายๆรอบกันเลยทีเดียว สำหรับนักบินท่านนี้ฮะก็คือผู้กองทีบครับผู้กองทีบใช้เครื่อง Sky 110S ครับพร้อมด้วยร่มแม็กพารา ส่วนนักบินคนนี้ก็น่าจะเป็นพี่กาก้าของเรานี่เองครับก็ใช้เครื่อง3ล้อซิโมนินี่ของปาร์ตี้ครับแล้วก็ร่มไวตามิน ซึ่งบรรยากาศภาพรวมของการ take off ก็ประมาณนี้ฮะพบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กล้องคือใสกล้องคือใส
ใช้ผมผู้เดียวก็ได้